พ่ออาบน้ำให้ โอเล่ก็จะขึ้นไปแล้ว
อ้าวเฮ้ย นอนนอนเอานอนเอาคลิกเอา
เออขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
โอ้ชี้ชี้ชี้
นู่น ดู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 โอ้ โห
ลงมา
พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเอาเด้อ ทำอะไรพ่อลูกอ่อนอีหลีครับ นี่แหละครับพ่อเลี้ยงลูกของแท้ แต่บ่มีนมให้ลูกกินคือไก่นี่แหละครับ ปล่อยแล้ว นู่นคุณพ่อเราปล่อยไว้นู่นครับเดี๋ยวเขาเดินมาตามหลังเรา
คุณพ่ออยู่ตรงนู้นนะ
ไหนคุณพ่อเอาคุณพ่อมาแล้วนะเนี่ย
นู่น
เจอกันแล้วเจอกันแล้วไหนดูดิดูดิดูดิ ตั้งกล้องดีๆดิไหนช่วยดูดิดูกำตาดิ ดูกำตาดิเจอพ่อแล้วเอาเจอพ่อแล้ว เอา
พ่อวิ่งเร็ว
ไหนพ่อเอาเห็นพ่อยังเอา เห็นพ่อยังเอา
โอเล่ลงมาแล้ว
พ่อยังเอา
โอเล่นิ่งรอนะ ยืนนิ่งรอ ตาจะเห็นพ่อหรือเปล่า เปล่าไหนพ่อหนูอยู่ไหน
นั่น เจอพ่อแล้วเอา
เจอกันแล้ว
เจอพ่อแล้วเอา โอ้
ดูคุณสามีโอ้ยเอ็นดูลูกค่ะ จับลูกน้อยมาทางนี้มาทางนี้ ดูว่า โอ้เอ็นดูมากนะคะตอนนี้ ครอบครัวเจอกันแล้ว ภรรยาชวนลูกๆนะมารับคุณสามีนะคะ
ไม่ดื้อเลยครับงามตานิ่งเลยครับ เจอพ่อ
ไม่ซนเลย
พอพ่อมาปุ๊บไม่กระดุกกระดิกครับนิ่งเลย ดูสิ
งามก็นิ่งอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวเอาไปนานไหน
กันทั้งครอบครัว
เราปล่อยมาวิ่งมันเอา บนในขณะตัวซักเพราะ หรือปล่อยบนเดืออะไรเคยแซงพี่บอก
ดูงามตาเขาตีหูพับพับพับ
เราจะเอา เชือกของโอเล่ไว้ตรงนี้ก่อน โอ้เดินนำหน้าพ่อเลย โอ้โห บ้า
สาวยืนหนึ่งเนาะ
ต่างแน่นอนแต่ว่า
มาดูดูดู
มาเลยมาเลยมา เร็วตรงนี้เลย เร็วตรงนี้เร็วมา เร็วตรงนี้เร็วตรงนี้
มาแล้ววิ่งมาแล้ว
เร็วมา
ดูงามตา
ถอยเก็บสูงถอยเก็บสูงถอยเก็บ ถอย ถอยดูเก็บดู เก็บ ซูมไปซูม ซูม ซูมที่มือซูม ซูมออกค่อยๆค่อยๆซูมค่อยๆซูมค่อยๆค่อยๆ ใส่หัวให้ลูกแล้วเออนั่นเออนั่น เออนั่นใส่หัวให้ลูกแล้วเออนะ
เอาเชือกใส่ให้งามตาหน่อย ทดลองบอก ทดลองมือ
ถ้าเกิดเราจะให้แม่เขา ลงไปอาบน้ำ แม่เขาจะลงไปอาบไหม แต่ว่าเราจะเอาลูกสาวไปกับพ่อก่อน เพราะว่าลูกสาวลงอาบน้ำไม่ได้ เพราะน้ำมันลึก ยังว่ายน้ำไม่เป็น
เดินตามแล้วเดินตาม
ติดคุณพ่อครับ
เดินตามพ่อไปแล้ว แต่ละคนก็ติดพ่อทั้งนั้น ภรรยาก็ติดสามีลูกก็ติดพ่อ
เราจะไปอาบน้ำตรงนี้ ไป เฮ้ย
ดูงามตา
มาเราจะไปอาบน้ำตรงนี้ไป
มา
เราจะไปอาบน้ำตรงนี้นะครับ ตรงที่เราเคยเอาเล่ลงตอนที่เราออกจากหลักใหม่ๆนะครับ แต่ว่า ตอนนั้นน้ำขึ้นสูงมากครับตอนนี้น้ำลดลงแล้ว
งามตาเบียดคุณพ่อ
เดินเบียดแต่ เดินเบียดพ่อน่ะ ถึงเราก็จะไปอาบน้ำกันได้ไหม
โอ้มันคืออัน เฮ็ดซ้ำเจ้าทินเถอะวะ บ้าบ้าบ้า ไอ้ยะไอ้ยะ เออเออ
ใจเขาเนาะ
โอ้ยถึงใจเนาะเออเออ พื้นที่มันกว้างไง เออน่ะเออน่ะ พื้นที่มันกว้างไง เดี๋ยวงามตา งามตามาหาพ่อก่อนมา
น้ำตาร้อง
ดูดูดู
โอ้ย เอางามตาเอ้ยค่อยๆงามตาเอ้ย
ดูงามตาจะดัน
โอ้ย
เนี่ยครั้งแรกของงามตาเลยนะจะไปกินน้ำมูลอ่ะนะ
นั่นแหละมา
ไป ไปแล้ว
มาค่อยๆลงมางามตาค่อยๆลงมาลูก
ไปพ่อไปเป็นเพื่อนพ่อไปเป็นเพื่อน
มาพ่อจะมาเป็นเพื่อนเร็ว
ไป ไปลูกไป
พี่งามค่อยๆลง
ไปลูกไป ไปลูก ดูงามตาสิ ดูงามตาสิ
งามตาบอกว่าจะพาหนูลงไปไหนเนี่ย
แต่จิ้มไว้หรอครับพี่
จะพาหนูลงไปไหนเนี่ย
มาแล้ว
ไปกินน้ำค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยครั้งแรกเลย ครั้งแรกที่จะมากินน้ำมูลนะคะ
ว้าว
เดี๋ยวนะ
ปกติก็เที่ยวเฉยๆนะ
มันบึกต้อง
คุณพ่อลงมาเป็นเพื่อนด้วยเอ้ย
เที่ยวเฉยๆนะ ไปกินน้ำมูลไม่ว่าไปพาลูกลงไป อ้าวโดยมีคุณพ่อมาด้วย คุณพ่อมาเป็นเพื่อน
คุณพ่อมา
จับไหมลูกจับไหม
เป็นกำลังใจให้
ดู
กำลังใจให้ลูกสาว
กินน้ำดิเป็นไงบ้าง
กินไหม กินไหมงามตากินไหมลูก
ไปลงไปลงไป ไปลงไปอีก
โอ้ยแม่วาดก็บ่ได้กินน้ำดอกบานนี่ ข้าแต่จับปลากับผู้บ่าว
ตักเลยตักมาตัก
ผู้บ่าวจับปลาผู้หญิง
ไปบ้านตักเร็วลูกตักเร็ว
ตากตากเร็ว
โอ้ยงามตาก็จะไปหาพ่ออย่างเดียวเลย
งามตาก็จะไปหาพ่ออย่างเดียว
ตักลูกกินกินแล้วกินเออกินเออ กินเออกินเออกิน
คุณแม่กินแล้ว เอาเจวาดกินน้ำเจวาด
กินแล้วกินเออกินเนาะ
เจ๊ของเรากินน้ำแล้วนะคะทุกคนแต่ดูไปแล้วเหมือนงามตาจะตื่นน้ำมูลนะเนี่ย
เขายังเริ่มครับ เริ่มเราใจเย็น อาบน้ำก่อนลุง
ไม่รู้มันจะกินนมพ่อน่ะ
จะกินนมพ่อพี่เบียร์บอกว่าจะกินนมพ่อ
เป็น เอาดูนม เอ๊ะเหมือน
พ่ออาบน้ำให้ โอเล่ก็จะขึ้นไปแล้ว
อ้าวเฮ้ย
นอนนอนเอานอนเอาวิ่งเอา
เออขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
โอ้ชี้ชี้ชี้เลยเอ้ยโทษดิ้ง
เล่เดี๋ยวให้ลูกสาวนี่ก่อน
เฮ้ยงามตาเล่นน้ำฉี่เลย
เล่นน้ำฉี่เลยพี่เป้บอก
อ้าว
นอนโทษดิ้งเดี๋ยวพ่อจะขัดขี้ใครก่อน
อือหือ
เย็น
มาปลดปล่อยที่น้ำมูล
ดูสิ มีแต่ขี้ใครเลยนี่
มาปลดปล่อยที่น้ำมูลพี่เป้บอก
มามา มาเร็ว มานี่มานี่
ทั้งแม่ทั้งลูกเลยว่าบัดทีนี้
ทำตามมานี่
ทั้งแม่ทั้งลูกเลยนั่นแม่เขาก็พอแม่เขานั่นน่ะ
นู่น ตุ้มป่อง
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยงามตาอาบน้ำแล้ว
อ้าว
อ้อ
หมอบแล้วตอนนี้
เอา
งามตาจะเล่นอยู่เหมือนอยู่บ้านไม่ได้นะ เออ
จะไป
นู่นมีไข่เต็มห่วง เอาทิ้งไป
เอาพี่โรลี่หันดาให้กล่อง
เดินนอนแล้ว
สายหมอบแล้วทีนี้
สดชื่น
ตื่น เออ ตำนี้ก็เอาวันจันทร์
นี่น่ะ
ไปขึ้นไป
เขาปวดอึอยู่นั่นพ่อเขาอึอยู่อย่าเพิ่ง
ไปขึ้นไป
ได้ได้
โอ้เป็นยาม เป็ดอยู่นี่
เอ้า
ไป ไปลูกไป
พี่งามขึ้นไปแท็กซี่
เออ เออ
อือฮึ
เออ
เฮ้ยไปนู่น ดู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 โอ้ โห
น้ำตาวิ่งหน้าตั้งเลย ลงไปเยอะเลยนะ
งานวิ่งโดนเขาหน่อย
มากับพ่อ ไปกับแม่
ฮะ
กับแม่ไปกับพ่ออยู่ เออว่า
ให้อยู่กับพ่อแล้วจะมาหาแม่ได้ไง โอ้นี่ติดเมย์ค่ะบาทนี้
นี่ เฮ้ย เร็ว
ลงมา
พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเอาเด้อ ทำอะไรพ่อลูกอ่อนอีหลีครับ นี่แหละครับพ่อเลี้ยงลูกของแท้ แต่บ่มีนมให้ลูกกินคือไก่นี่แหละครับ เขาเลี้ยงลูกเหมือนไก่ครับเขาไม่มีนมเขาก็จะไปหาเคียอาหารให้ลูกกินครับ
ลูกร้องเจี๊ยกๆไหม
ร้อง ลูกเป็นลูกไก่ ลูกโควิดครับ ไปชวนสิ โอ้นี่มัน เป็นจังซี่เลยวะ เร็วเลย โอ้ มันไปได้เลย โอเคครับผมเดี๋ยวเราก็จะไปบ้านกันต่อครับรับชมต่อที่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกด subscribe กดแชร์ครับผมคลิปน่ารักน่ารักของพวกเรานะครับผมสวัสดีครับ